ชอบเนี่ยชอบไอ้นี่ ชอบรถคันนี้ ฉันดูรถคันนี้ลีลาโอ้โห นี่มันถ้าไม่ไม่กินม้ามัน <laughs> เปลือยหมดเลย เออใช่ดูดิ
ครับ เอ่อขอเชิญนะครับท่านที่สนใจนะครับท่านที่สนใจล็อกเก็ต
สุดยอดเลย เจ๊กินอย่างเดียว เมื่อกี้นี้เอามะละกอมา
ก็นิ่มก็ มา
ทำให้ป้าแย่อิ่ม
ได้นะครับ มี วัดน้อยได้ผ้าล็อกเก็ต สี่รุ่นนะครับมี
อืม ครับวันนี้ก็ เขาก็
มีเป็นสีประจำวันเกิดก็มี
ทอดกฐิน กฐินวันอะไรในวันนี้วัน
นะครับก็มีนะครับ
วันศุกร์หรือเปล่า
เชิญได้มีตะกรุด
วันศุกร์มีกฐินได้ยังไงเขาว่ามีเฉพาะเสาร์อาทิตย์
แก้ของขวัญก็มีนะครับ
ก็ไม่รู้สินะ ส่วนใหญ่ก็ มาทัวร์ มาทัวร์เดินไม่ค่อยจะได้มีคนรู้จักเยอะ คนรู้จักเยอะ นี่ก็ เดี๋ยวนี้ก็
ครับตอนนี้ยังมีท่านผู้ใจบุญนะครับได้
มา หอยทอดอ้าวพี่ดำสวัสดีครับ
นำอาหารมา นะครับ ต้องขอเชิญเลยนะครับขอเชิญเลย
ไงพี่ดำสบายดีครับ
ขอเชิญเลยนะครับขึ้นมาแล้วมา
ไม่ไม่ไปทอดกฐิน ปีนี้ไม่ไปร้อยเอ็ด
พูด
ไม่ได้ไป
แลกกัน
เหรอ
วันที่สิบเก้ายังไม่รู้ว่าห้าสิบห้าสิบจะไปเปล่า
นะครับ
ที่ไหนอะเฮียเจ๊กจัดเหรอ
ไม่รู้จะไปกันเปล่า
มีน้ำปั่นด้วย
เฮียเจ๊กอ๋อยังไม่รู้ยังไม่ได้คุยกัน
อ่า ยัง
อ๋อ
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาข้างบนเลย
ไม่รู้เลยเพราะว่าทางพ่อเขาแจ้งมา
นะครับ
สิบเก้า
แต่ว่าเรายังไม่มีทางการว่าจะไป
ใช้ภาพมีกำลัง
ถ้าไปไปไหนไปที่เก่า
นะครับช่วยกันยกช่วย
ที่เก่า
อ๋อ
กันหามกันขึ้นมานะ
สิบเก้านะ
สิบ
ครับ
เดี๋ยวผมจะลอง
เก้า
เดี๋ยวจะได้ถวาย
ค่อยๆ
ไม่รู้
ค่อยๆ
พระ
ว่าจะไปหรือไม่ไป
โอ้ไว้สิบเก้าไปไม่ได้เพราะยี่สิบต้องไป
รถ รถใครจอดอยู่ตรงหน้า
ไปกับ
ยังไม่รู้จะไปไม่ไปเลย
บันไดรถยนต์ช่วยขยับนิดนึง
ยี่สิบไปกับเจ๊หวย
แต่ทางนู้นน่ะเขาแจ้งมาวันที่สิบเก้า
เดี๋ยวรถคันอื่นนำของมาจะได้เข้ามาได้นะครับ
อ๋อครับ เขาทอดกฐินสิบเก้าครับ ครับก็โอ้โหนักเรียน เยอะเลย
เจ้าของรถนะครับสามเจ็ดหนึ่งเก้านะครับ
นี่ก็อันนี้ขายไม่ดี แม่ชี ส้มตำจริงๆด้วย
บอใบไม้นอนหนูประจวบคีรีขันธ์ ไฮลักซ์วีโก้นะครับ สีบอลเงินสามเจ็ดหนึ่งเก้า ช่วยขยับรถให้นิดนึงนะครับเพราะว่า
ที่นี่
เดี๋ยวจะนำอาหารเข้ามาเข้าไม่ได้นะครับ
ประเทศไทย ก็มี ประเภท
แล้วก็มีรถ
หอยดอง
พิเศษอยู่คันนะครับสามล้อนะครับ
หอยดองหอยดองปูดอง
เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่ของไทยช่วยขยับด้วย
อืมมีหลายเวอร์ชั่น
นะครับ
ครับก็เพื่อนๆดูว่ามีอะไรบ้างโอ้นี่ มีปลาเหนื่อย ปลาเหนื่อย It smell good นะ ครับก็ ดีนะ อืมดี นี่ทานเพื่อสุขภาพอืม
อ่าครับท่าน
ทานทานเพื่อสุขภาพ
รถสามศูนย์ห้าสี่ด้วยนะครับสามศูนย์ห้าสี่
อืม
ครับ ช่วยมาที่รถด้วยนะครับเพราะว่า
number one number one number one
มี รถท่านผู้ใจบุญได้นำอาหารมาแล้ว ครับ นะครับเข้าไม่ได้
ครับ
นะครับ
อย่าลืมเปิดดูนะไม่แน่ออนทัวร์
รถสามล้อด้วยครับหนึ่งเจ็ดสี่ของใครไม่รู้
ดูอยู่ นี่แฟนคลับนี่แฟนคลับ
ช่วยขยับนิดหนึ่งนะครับ
ไม่แน่ออนทัวร์ใน YouTube
เอามาแล้วเจ้าของรถ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นเรายังมีเวลาอีกเยอะ
แฟนคลับ ว้าวเจ๊เบนเจ้าเก่า ไม่แน่ออนทัวร์
กับรถที่มาทุกคันนะครับท่านก็ต่างคนต่างนำอาหาร
ว้าว อันนี้ขายดีมันเทน้ำเทท่าเลย
ใจเย็นนะครับใจเย็น กำลังขยับให้แล้ว ยังมีรถสีเขียวอีกคันหนึ่งนะครับ
วันนี้ลืมไปไงไม่รู้ว่าศุกร์มี
จอดอยู่ตรงนี้
กินข้าวมาแล้ว <laughs> มาถ่าย YouTube
รถโตโยต้านะครับรถโตโยต้า
ไม่แน่ออนทัวร์ เอ๊ะเจ๊น้อยที่บินที่ให้ไปมันเดือนเก้านะลองหาเดือนสิบ
สี่นะครับบอใบไม้นอนหนูเช่นกันนะครับ
นี่มันเดือนสิบเอ็ดแล้ว
บอใบไม้นอนหนูสามศูนย์ห้าสี่
เดี๋ยวไม่เป็นไร
รถโตโยต้านะครับ
มีวิธีธนาคารเขาจะบอก
เขียนไว้ว่า
แต่ลองหาดู
สามศูนย์ ช่วยขยับนิดหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่ เออ เออ
เพราะว่า เดี๋ยวมีรถท่านผู้ใจบุญนำอาหารมาเข้าไม่ได้นะครับ
อืม อืม ก็มีบริเวณแค่นี้ ใกล้ๆแค่นี้อ่ะอันนี้ของหวาน ของหวานที่ห้านาทีเออไม่ใช่ของหวานด้วยโอ้ใช่ก็ได้ ของหวานจริงๆด้วย อันนี้ ผัดข้าวไข่พะโล้ ครับคงเอาแค่นี้นะครับ ลุงใหญ่คง ไม่ไหว กินไม่ไหว <laughs> ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์ได้คุยลุยถ่าย โดยลุงใหญ่ใจดีที่นี่วัดเขาน้อยบนครับ รายงานโดยลุงใหญ่ใจดี เก้าสิบสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ โรงแรมผาสุกปราณบุรีให้ดูรอบๆ
ครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับเจ้าของรถนะครับรถยนต์โตโยต้า บอใบไม้นอนหนูสามศูนย์ห้าสี่นะครับเป็นโตโยต้า นะครับ อยู่วัดนี้หรือเปล่า
อืม เจ๊ไปลุยต่อ
ประชาชนท่านไหน มาแล้ว
ไปลุยที่ข้าวเหนียวเหลือง โอ้โห สีสวยสด
ครับเชิญเจ้าของรถนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะไม่พูดอีกแล้ว นะครับ โตโยต้าสีเขียวนะครับประจวบคีรีขันธ์บอใบไม้นอนหนู สามศูนย์ห้าสี่นะครับ สามศูนย์ห้าสี่ ช่วยขยับหน่อยนะครับช่วยขยับหน่อย รถคนอื่นเข้าไม่ได้นะครับ รถคนอื่นเข้าไม่ได้
ที่นี่คนรู้จักเยอะที่สุด เราจะเรียนตำรวจ
โหล หนึ่งสอง
ไม่เรียนปีเดียวอะไปเรียนนู่นเลยโรงเรียนเตรียมได้ไม่ต้องย้ายเอกสารเสียเวลา ไปโรงเรียนเตรียมทีเดียว
ป้าดูดูว่าลูกมันจะไม่เรียนนะ
อืมจะต้องมองมันจะไม่เรียนเหรอ
โลโลหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวฉันถามมันจะเรียนไหมเนี่ยเรียนเรียน
แล้วอาจารย์บอกให้ไปเอาใบรอบอไม่เห็นไปเลย
อืมไม่ยอมไปเลย
นั่นน่ะเป็นเครื่องหมายบอกที่บ่ง
อืม ถ้ามันไม่เรียนแล้วเราจะทำยังไงกับมันดี
จะทำไง
พระพิรุณนะครับก็โปรยนิดๆหน่อยเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัว ของท่านและในการถวายผ้ากฐินในวันนี้
ไปเถอะปะเดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนเนอะ
นะครับก็ขอเชิญนะครับ
นี่คนคนแต่งรถ <laughs>
ครับฉลองกฐินซะก่อนนะครับแล้วก็ท่านที่มี ปัจจัยหรือมีเงินจะติดพุ่มแล้วก็มาติด นะครับกันได้นะครับก็ทุกพุ่มทุกแห่งนะครับเพื่อจะได้ถวาย นะครับก็วัดเขาน้อยของเราในวันนี้
อืม คงเอาแค่นี้นะครับเพราะว่าเออแปดนาทีแล้วพอแล้ว